นอกจากเธอและฉัน ก็ยัง
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับคุณหมอพรรณพิมลและกับผมสุทธิพงษ์เช่นเคยนะครับในรายการชูรักชูรสทุกวันพฤหัสบดีทางช่องสาม
ค่ะ
แม่นี่ก็เดือนกันยา
เดือนอะไรคะ
ของปีสองห้าห้าศูนย์เหลืออีกประมาณสามเดือนเศษๆก็จะเข้าถึงปีสองห้าห้าหนึ่ง
โอ
แม่เวลานี้ผ่านไปเร็วเหลือเกิน
้ นั่นน่ะสิคะท่านไหนนะคะที่สัญญากับตัวเองเอาไว้ว่า ปีนี้ตั้งใจจะทำอะไร อย่าเผลอนะคะ
อืม
นี่เดือนเก้าเข้าไปแล้ว จะทำอะไรก็รีบทำซะนะคะ
อ่านะฮะแต่ถ้าเป็นสัญญาใจระหว่างชูรักชูรสกับท่านผู้ชมรับรองไม่ลืมแน่นอนเพราะวันนี้เรามีคุณหมอใจดีอย่างเช่นคุณหมออัมพรเบญจพลพิทักษ์มาร่วมกันติวรักเต็มร้อยครับ
ค่ะ อยากถามคุณหมอว่าการที่สามีไม่ทำการบ้านเนี่ยเป็นสัญญาณบอกเหตุอะไร มีกี่เปอร์เซ็นต์ของชีวิตคู่ที่เราต้องเลิกกันเพราะปัญหาเรื่องเซ็กส์
เป็นเพราะว่าเธอไปทำการบ้านที่อื่นหรือเปล่า
ไปส่งคุณครูคนอื่นหรือเปล่า
อือหือค่ะคุณครูคนอื่นเป็นคนตรวจเป็นคนให้คะแนนหรือเปล่าไม่ใช่ฉันซะแล้ว
ไปคู่มองที่อื่น ครับ
แต่ส่วนน้องๆวัยทีนไม่ต้องรอใครเลยค่ะประเดี๋ยวคุณหมอพันศักดิ์นะคะ จะมาไขปัญหารับให้
คือหนูอยากทราบว่ารักยังไงไม่ให้โดนแม่ว่าคะ
รักครั้งแรกเมื่อผิดหวังจากความรักแล้วก็จะรู้สึกเจ็บมากๆ
มีแฟนพร้อมกันถึงสองคนนะคะจะมีวิธีเลือกยังไงแล้วจะรู้ได้ยังไงคะว่าคนไหนรักเราจริงอะค่ะ
นอกจากเธอและฉัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและสวัสดีครับสำหรับน้องๆทุกคนแห่งโรงเรียนราชดำริครับช่วงนี้เป็นไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์ครับแล้วเราก็จะมาฟังคำถามของน้องๆนะครับซึ่งเป็นปัญหาลับๆของพวกเขาและเธอนะครับ ใครจะถามก่อนครับสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีครับ
คือหนูอยากทราบว่ารักยังไงไม่ให้โดนแม่ว่าคะ
ทำไมคุณแม่ถึงว่าล่ะครับ
เขาห่วงมั้งคะ
เขาห่วงนะครับสำหรับน้องเนี่ยมีความเห็นว่าที่คุณแม่ไม่ยอมให้เรามีความรักเนี่ยเพราะคุณแม่ห่วงเราคุณแม่ห่วงด้วยไหมครับ
ห่วงค่ะ
ห่วงไหมครับห่วงห่วงแล้วห่วงเรื่องอะไรครับเขากลัวอะไร
เจอแบบผู้ชายแบบไม่ดีอะค่ะ
เป็นยังไงครับผู้ชายไม่ดีเนี่ยหน้าตาไม่ดีเป็นนักเลงพยะ
เจ้าชู้ค่ะ
เจ้าชู้เอาผู้ชายที่ไม่ดีหนึ่งเจ้าชู้เนาะแล้วมีเหตุผลอื่นไหมครับน้องๆคนอื่นว่ามีใครเห็นเหตุผลอื่นไหมครับที่คุณแม่ไม่ให้มีความรักในวัยเรียนสำหรับน้องๆผู้หญิงครับนะครับกลัวท้อง กลัวไหมครับคุณแม่กลัวไหม
กลัวค่ะ
ทำไมทำไมถึงคุณแม่ถึงกลัวว่ารักเราต้องท้องน้องๆคนอื่นจะช่วยตอบไหมครับเอาข้างๆผมเลย
กลัวมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะคะ
ค่ะ
น้องๆอย่าเพิ่งลงผมจะลองถามฝ่ายชายนิดนึงเราเป็นฝ่ายไปรักเขาใช่ไหมพวกเราใช่ไหม ถูกไหมครับเวลาเรารักเขาเราอยากจะทำให้เขาท้องไหม อยากจะมีอะไรลึกซึ้งกับเขาไหม อยากไหมครับอยากครับคุณผู้ชมครับคืออยากครับนี่เขาตอบตรงไปตรงมาเลยทำไมล่ะรักแล้วต้องไปมีเพศสัมพันธ์ก่อนด้วยล่ะ ตอบได้ไหมครับ อยากมีไหมครับ ตอบตรงๆไปเลยไม่เป็นไรหรอก
ก็อยาก
อยากนะครับ โอเคทีนี้โอเคดีมากเลยทีนี้ไอ้ไอ้ความอยากนี้ครับต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าความจริงแล้วนี่ก็ตรงไปตรงมาผู้ชายทุกคนเวลามีความรักผู้หญิง ด้วยไอ้ฮอร์โมนเพศชายซึ่งมันสูบฉีดเนี่ยมันก็มีความรู้สึกอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งถูกไหมครับเขาบอกผู้หญิงเนี่ยรักอยากใกล้ชิดจริงไหม
จริงค่ะจริงค่ะ
จริงไหมครับส่วนผู้ชายเนี่ยเขารักอยากสัมผัสให้ลึกซึ้งด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำยังไงถึงจะอดทนอดกลั้นไม่ให้เกิดเรื่องนั้นฝ่ายหญิงเขาจะได้ยอมรักเราดีนะครับ
ก็ ควรควบคุมอารมณ์อะครับ
ควบคุมอารมณ์นะครับโอเคครับการจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งก่อนวัยอันควรเนี่ยมันต้องมีสามปัจจัยมันถึงจะเกิดเรื่องหนึ่งคิดว่าเขารักเราเห็นไหมครับสองคิดว่าเราพร้อมแล้วที่จะเป็นของกันและกันสามตัวสุดท้ายครับบรรยากาศมันเป็นใจ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้แม่หวงห่วงเราไม่ไปไหนสองต่อสองเราชวนมาคุยที่บ้านแบบนี้แม่ยอมให้รักไหม ยอมไหมครับ
ยอมค่ะ
ยอมไหมครับแล้วเราจะยอมรักเขาแบบนั้นบ้างไหม
ยอมครับ
สรุปว่าถ้าพวกเรายับยั้งชั่งใจเมื่อไหร่คำถามนี้จะมีไหม ไม่มีโอเคครับเพราะฉะนั้นเป็นคำตอบไหมครับ เป็นคำตอบคนอื่นมีอะไรจะมีความเห็นอะไรเพิ่มเติมไหมครับ อ้าวไม่มีคำถามที่สองครับ
ส่วนมากนะครับรักครั้งแรกของวัยรุ่นมักจะเกิดในช่วง เรียนหรือช่วงมัธยมตอนปลายช่วงเนี้ยครับ ส่วนมากถ้าเมื่อผิดหวังจากความรักแล้วก็จะรู้สึกเจ็บมากๆจนบางทีอาจจะมีข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ว่าคนนี้โดนอกหักแล้วถึงขั้นตรอมใจตายก็มีครับก็อยากจะถามว่ามีวิธีการอย่างไรครับทำให้เกิดปัญหาทั้งตนเองและสังคมน้อยที่สุดครับ
รักครั้งแรกๆเนี่ยในวัยเรียนเนี่ยมักมันจะจุดจบด้วยการจากกันน้องๆว่าจริงไหมครับ แต่เราก็ยังต้องรักอยู่จริงไหมครับในวัยเรียนเนี่ยโอกาสที่จะได้แต่งงานกันจริงๆที่เขาทำวิจัยเนี่ยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้องๆต้องรักตัวเองให้มากที่สุดแล้วน้องๆเคยคิดถึงคนสองคนซึ่งรักน้องมากๆไหมคุณพ่อคุณแม่น้องเนี่ยนะ รักเรามากกว่าคนอื่นที่จะมารักเราไหมครับลองนึกดูสิครับ รักไหมครับตบมือคุณพ่อคุณแม่หน่อย เออ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะทำอะไรทั้งหลายนะคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ก่อนแล้วก็จะไม่เกิดปัญหาถ้ามองแล้วว่าจากใครไปสักคนหนึ่งโดยดีถึงเวลาเราก็จะกลับได้จริงไหมครับฉะนั้นขอให้ทุกคนนะครับจะจากใครจากใครไปเนี่ยจากกันดีๆอย่าทะเลาะถึงขั้นมองหน้ากันไม่ติดแล้วระยะหลังถ้าเป็นแบบนั้นในอนาคตอาจจะต้องอยู่คนเดียวจริงไหม โอเคครับคนต่อไปครับ
เอ่อมีแฟนพร้อมกันถึงสองคนนะคะจะมีวิธีเลือกยังไงแล้วจะรู้ได้ยังไงคะว่าคนไหนรักเราจริงอะค่ะ
น้องๆจึงต้องรู้ว่าปัญหาที่มากที่สุดเลยตั้งแต่โบราณกาลมาจนถึงเดี๋ยวนี้ก็คือคำว่ารักสามเศร้า นะครับหรือเรื่องที่เกิดขึ้นทางสองแพร่งพวกนี้นะมันจะทำให้เกิดปัญหาไม่ว่าน้องทำยังไงน้องก็ไม่มีทางถูกใจสองคนแล้วน้องไม่มีทางจะเลือกคนใดคนหนึ่งมาได้เพราะอีกคนมันก็จะไม่ยอม ถูกไหมครับซึ่งต่างกับน้องมีนะครับคนรักทีละคนเลิกทีละคนแบบนั้นเนี่ยคนต่อไปยอมรับได้ไหม ได้ไหมครับทิ้งเวลาช่วงหนึ่งน้องๆจึงต้องรู้ว่าในสมัยรุ่นก่อนอย่างสมมติรุ่นคุณหมอไม่ใช่ว่าเล่าเรื่องเก่าแก่นะเรามีคนหนึ่งพอเราเลิกเดี๋ยวอีกคนหนึ่งเขาก็โผล่มาเพราะว่าคู่กรรมไปคู่บุญมันก็มาจริงไหม นะครับแต่ถ้าเกิดเจอคู่บุญเมื่อไหร่อย่าปล่อยให้หลุดมือไปเชียวนะจ๊ะมันอาจจะไม่มาอีกแล้วทีนี้พอมีสองคนเนี่ยเราก็จะดูไม่ออกแล้วคนไหนคู่กรรมคนไหนคู่บุญจริงไหมครับหรือมันคู่กรรมทั้งคู่ ใช่ไหมครับเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขารักเราจริงเอาคนนี้แล้วกันตอบอีกคนหนึ่งลองตอบหน่อยสิครับ ถ้าเรารักผู้หญิงจริงเราจะทำยังไงให้เขารู้ว่าเรารักจริง
อืมเราก็ต้องซื่อสัตย์ครับ
อ้าวนี่ครับเริ่มซื่อสัตย์ นะครับอ้าวเราจะรู้ได้ไงลองถามฝ่ายหญิงนะครับ
ก็คงเชื่อใจอะค่ะ ก็พยายามทำให้เขาเชื่อใจก็แล้วกันค่ะ
เชื่อใจทั้งสองคนเลยนะว่าเรารักเขาจริงทั้งสองคนนะครับ น้องยอมรับได้ไหมครับว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเชื่อใจทั้งสองคนรักมันทั้งสองคนเนี่ย
เชื่อไม่ค่อยได้ครับ
เชื่อไม่ค่อยได้ผู้ชายคนไหนคิดว่าเชื่อไม่ค่อยได้ยกมือสิครับไม่ต้องกลัวเพื่อนๆนะครับยังไงก็ไม่ได้เป็นแฟนกันหรอกชาตินี้ ยกมือสิครับ เอาครับผู้ชายเขายกแล้วเอายกแล้วยกให้ได้ได้นะครับเอามือลงครับงั้นผู้ชายก็เห็นนะครับในลักษณะของผู้ชายนะครับว่าถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มีแฟนเป็นเขาคนเดียวเนี่ยแสดงว่าเชื่อใจไม่ได้ครับ เข้าใจไหมครับนี่คือคำถามนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆได้คำตอบหรือยังครับว่าถ้าเรามีแบบนั้นในที่สุดนะครับเขาว่าอะไรรู้ไหมครับ ก็อดทั้งสองครับ ส่วนใหญ่จะจบลงแบบนั้นเตรียมตัวทำใจได้เลยไม่ต้องไปกลัวว่าคนไหนรักแท้รักจริงเพราะไปหมดทั้งสองคนใช่ไหมครับน้องๆวันนี้เวลาของไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์ก็หมดแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สื่ออินเทอร์เน็ตนอกจากจะเป็นหนึ่งในช่องทางหารักของคนยุคใหม่แล้ว ยังนำภัยมาสู่สาวๆแรกรุ่นอีกด้วย ตัวอย่างในนครเซี่ยงไฮ้เด็กสาวเกือบครึ่งที่ตั้งครรภ์เธอพลั้งเผลอไปมีเพศสัมพันธ์กับหนุ่มที่รู้จักกันทางอินเทอร์เน็ต และยิ่งไปกว่านั้น เมื่อรู้ว่าตั้งครรภ์แล้ว ว่าที่คุณพ่อก็มักหายหน้าไปทันที กรณีแบบนี้จะพบมากขึ้นในช่วงปิดเทอมนะครับ ได้ฟังอย่างนี้แล้วน้องๆวัยรุ่นไทย หรือคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องรู้เท่าทันภัยที่มาจากอินเทอร์เน็ตกันนะครับ หรือจะสอนเรื่องเพศศึกษา รวมถึงเซ็กส์ที่ปลอดภัยก็ยังไม่สาย ดีกว่าพลาดแล้วมานั่งเสียใจในภายหลัง เพราะอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะปิดเทอมแล้วนะครับ
This close to you, my dear. Tell me what it means.
เธอเป็นผู้หญิงที่ร้อนแรงชอบหลังมากกว่าหน้านะฮะ
เมื่อฝ่ายหญิงเนี่ยซิซัดปานนั้น และตัวคุณผู้ชายคนนี้เนี่ยก็รู้สึกได้เองว่าตัวเองก็มีความสุขเช่นกัน
อืม
แมทช์กันขนาดนี้ก็คงเอวังด้วยความสุขความอยู่ยั่งยืนยงได้
อืม
ช่วงนี้ก็มาเพิ่มความฟิตนะคะ กันกับความสัมพันธ์และเรื่องเซ็กส์กันด้วยค่ะ กับคุณหมอที่เชี่ยวชาญในเรื่องความสัมพันธ์โดยเฉพาะเลยนะคะ คุณหมออัมพรเบญจพลพิทักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หมอพรสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะ แล้วก็ทุกคำถามนะคะที่ได้รับคัดเลือกในช่วงนี้ก็จะได้รับแบรนด์ค่ะ ซุปไก่สกัดผสมโสมนะคะ
อืม
ไปกันที่จดหมายฉบับแรกกันเลยนะคะ เขียนมาถามบอกสามีก็อายุจะเพิ่ง สามสิบเจ็ด ปีเท่านั้นเอง แต่ไม่ยอมทำการบ้านมา เจ็ดแปด เดือนแล้ว
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ปกติดีอาทิตย์ละสองครั้ง ตอนนี้ดิฉันกลุ้มใจมาก เล้าโลมเขาก็แล้ว เปิดวิดีโอ X ให้ดูก็แล้ว ก็ไม่ได้ผลนะคะ พอสะกิดเขาก็บอกว่าเอาไว้ก่อนละกัน เขาติดไว้ก่อนหรือไม่ก็แกล้งลุกไปทำอย่างอื่นบ้าง
อ่าฮะ
จนดิฉันหมดอารมณ์ไปเอง พอถามว่าเครียดเรื่องอะไร
ค่ะ
เขาก็บอกเรื่องงานนิดหน่อย ระยะหลังก็เลยเริ่มมีปากเสียงกันบ่อยขึ้นนะคะ อยากถามคุณหมอว่าการที่สามีไม่ทำการบ้านเนี่ยเป็นสัญญาณบอกเหตุอะไร มีกี่เปอร์เซ็นต์ของชีวิตคู่ที่เราต้องเลิกกันเพราะปัญหาเรื่องเซ็กส์
อืม
แล้วก็มีวิธีไหนบ้างอยากให้ชีวิตคู่กลับมาเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คงจะต้องมองให้ความสำคัญกับเรื่องที่ต้องเร่งแก้ไข
อือหือ
ถ้าหากไม่แก้ไขจะเป็นอันตรายหรือมีปัญหาอื่นตามมานะคะ
ค่ะ
ผู้ชายอายุ สามสิบเจ็ด ปีกับโรคทางกายที่มักจะทำให้ไม่มีอารมณ์หรือว่าหมดความสนใจทางเพศเนี่ยก็ไม่ค่อยจะสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่แต่อย่างไรก็ตามไปตรวจซะหน่อยก็ดีหรือบางครั้งอาจจะไม่ต้องถึงกับตรวจแต่ว่าอาจจะพูดคุยกันเพื่อทำความเข้าใจว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของความไม่สามารถหรือว่าความไม่มีอารมณ์กันแน่เพราะถ้าเกิดว่าเป็นความไม่มีอารมณ์ตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องราวของอารมณ์เรื่องของความสัมพันธ์แล้วล่ะนะคะก็มาดูเรื่องของปัญหาทางจิตใจหรือทางสังคมทางสัมพันธภาพที่จะเกิดขึ้น
อืม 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 อืม
ส่วนหนึ่งที่ผู้หญิงทั้งหลายมักจะเริ่มไม่สบายใจเวลาคุณสามีเนี่ยไม่ขยันก็
ค่ะ
อืม
คือเอ๊ะนอกจากฉันแล้วเนี่ย เธอไม่ทำการทำการบ้านเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอไปทำการบ้านที่อื่นหรือเปล่า
มีใคร ไปส่งคุณครูคนอื่นหรือเปล่า
อือหือค่ะคุณครูคนอื่นเป็นคนตรวจเป็นคนให้คะแนนหรือเปล่าไม่ใช่ฉันซะ
อืม
ไปคู่มองที่อื่น
แล้ว
ครับไปติวที่อื่นครับ
ค่ะ ค่ะมีติวเตอร์ส่วนตัวนอกรอบนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยจะยิ่งทำให้สัมพันธภาพระหว่างกันเนี่ยห่างเหินแล้วก็มีปัญหามากขึ้นมากขึ้นอาจจะต้องพยายามปรับตัวปรับใจนิดนึงเข้าใจความเครียดของเขาดูแลเขาว่าเออในส่วนของความเครียดเราช่วยเหลืออะไรได้บ้างไหมหรือเขาจะมีการผ่อนคลายความเครียดตัวเองในรูปแบบไหนได้บ้างไหมถ้าหากว่าไม่ไหวอ่ะต้องปรึกษาหารือคุณหมอหรือเปล่านะคะจิตแพทย์ก็มีอยู่พอสมควรที่พอจะไปพูดคุยได้นะคะแต่ก็อีกนั่นแหละค่ะ
อืม อือหือ ค่ะ
กลับมาในเรื่องหนึ่งที่คุณผู้ชมท่านนี้บอกมาว่าดิฉันก็พยายามจะเล้าโลมก็แล้วนะคะพยายาม
ค่ะ เริ่มต้นก่อนแล้วเป็นคนเริ่มด้วย
ค่ะ เปิดวิดีโอ X ก็แล้วนะคะจริงๆแล้วเขาว่ากันว่าเพศสัมพันธ์ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดด้วยถ้าหากทำถูกที่
อืม
ถูกกาลเทศะแล้วก็ถูกบุคคลเพราะฉะนั้นเนี่ยการพยายามที่จะทำตรงนี้ดีแล้วล่ะค่ะแต่อาจจะมีเรื่องอื่นเพิ่มได้ไหมนอกจากเรื่องของการเล้าโลมเรื่องของการเปิดวิดีโอ การเปลี่ยนบรรยากาศ การเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม หรือว่าการสร้างสถานการณ์ที่ดีที่เหมาะสมกับการมีเพศสัมพันธ์ที่รื่นรม ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องหาวิธีการเพิ่มเติม แล้วก็ลองประมวลดูว่าส่วนไหนที่ทำให้ตรงนี้ดีขึ้นได้บ้าง
สงสัยจะต้องไป
ถ้าไม่ไหวก็
ฮันนีมูนกันรอบสอง
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะ
อ่าโอเคครับคุยกันนะฮะคุยให้กระจ่างที่สุดครับ
คุยกันให้ได้นะคะค่ะ
มาต่อกันที่จดหมายอีกฉบับหนึ่งเขาเขียนมาว่า แฟนที่ผมกำลังคบหาดูใจกันอยู่เนี่ยเธอเป็นผู้หญิงที่ร้อนแรงและมีความคิดความต้องการแปลกๆเหตุผลที่เขาให้มาก็คือเวลาที่เรามีเซ็กกันทุกครั้งเธอจะชอบให้ผมร่วม
ค่ะ
เซ็กทางประตูหลังตลอดเวลาเธอบอกว่ามีความสุขกว่าทางประตูหน้า
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมสังเกตดูเธอก็น่าจะมีความสุขอย่างที่เธอบอกจริงๆเพราะในขณะที่มีกันทางประตูหลังเนี่ยนะครับเธอจะปลดปล่อยอารมณ์ออกมาเต็มที่ทั้งท่าทาง และเสียงอืม รวมทั้งการแสดงออกมาจากตัวตนของเธอจริงๆไม่มีการเสแสร้งเด็ดขาดอ่านะฮะกี่ครั้งกี่ครั้งเหมือนเป๊ะ
อ๋อค่ะ
<laughs> แล้วอยากจะถามว่าเอ๊ะมันมีด้วยเหรอครับผู้หญิงที่ชอบหลังมากกว่าหน้านะฮะ
<chuckles> อืม
อยากจะถามว่าเกิดมาจากสาเหตุใดและอะไรเป็นแรงผลักดันให้เธอเนี่ยมีความต้องการแบบนี้ นะฮะ
อืมค่ะ
มันใช่อาการของคนเป็นโรคจิตหรือเปล่าอืม
จะว่าไปแล้วนะคะ เราอาจจะคุ้นชินกับเรื่องราวของการร่วมเพศที่ผู้หญิงเนี่ยก็จะใช้ช่องคลอดเป็นช่องทางปกติ
อ่า
ซึ่งตรงนี้โดยชีวภาพเนี่ยมันมีความเอื้อให้เพราะว่าบริเวณช่องคลอดเนี่ยจะเป็นช่วง เอ่อ เป็นบริเวณที่จะมีเส้นใยของปลายประสาทต่างๆเนี่ยมารับความรู้สึกได้ดีเพราะฉะนั้นความผู้หญิงก็จะมีความสุขจากเพศสรสเนี่ยได้จากการร่วมเพศทางช่องคลอดนะคะแล้วก็ในแง่มุมของอารมณ์และจิตใจนั้นเนี่ยก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วว่าอันนี้คือประตูที่เหมาะสมเป็นประตูที่ใช่เลย
อืม อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นร่างกายจิตใจไปด้วยกันนะคะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย
อือฮึ
ชีวภาพของคนเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
แต่ว่าในความคล้ายคลึงกันส่วนใหญ่ของมนุษย์เนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายนะคะ
อือฮึ
บริเวณที่ถูกกระตุ้นแล้วมีความรู้สึกมีความ สุขได้มากของคนบางคนอาจจะแตกต่างไป ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นที่ช่องคลอดเท่านั้น
อ่า ครับ
นะคะ
อืม
จริงๆแล้วจะว่าไปเนี่ยบริเวณทวารหนักก็เป็นอีกหนึ่งหย่อมอีกหนึ่งบริเวณที่มีเส้นประสาทมาหล่อเลี้ยงไม่ใช่น้อยเช่นกันนะคะ แม้แต่ในผู้ชายที่เป็นคนที่ชอบเพศเดียวกันเขาก็ยังมองเห็นช่องทางนี้เป็นประตูแห่งการไปมีความสุขทางเพศได้ใช่ไหมคะ
อืม
สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงได้เหมือนกันแต่ไม่บ่อยเลยนะคะ
ครับ
อืม
ไม่บ่อยเลย
อ่าไม่บ่อยไม่บ่อยอ่าครับ
อือฮึ
ไม่บ่อยและในความไม่บ่อยตรงนี้เนี่ยมันยังถูกกำกับเอาไว้ด้วยค่านิยมหรือความคุ้นชินอีกด้วยว่าอันนี้มันออกจะแปลกๆนะไม่ค่อยเหมาะสมนะมีเชื้อโรคนะแล้ว
อือฮึ
อ่า
ก็รายละเอียดของเอ่อกระบวนการเช่นการหล่อลื่นต่างๆมันก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะ
อ่า ครับ
แต่กระนั้นก็ตามตรงนี้เนี่ยถ้าจะถามว่าเป็นความผิดปกติเป็นความก้าวร้าวเป็นโรคทางจิตไหมไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นเพียงรสนิยมทางเพศเท่านั้น
อืม อืม
แต่ถ้าหากว่า เมื่อฝ่ายหญิงเนี่ยซิซัดปานนั้น และตัวคุณผู้ชายคนนี้เนี่ยก็รู้สึกได้เองว่าตัวเองก็มีความสุขเช่นกัน
อืม
แมทช์กันขนาดนี้ก็คงเอวังด้วยความสุข
อืม
ความอยู่ยั่งยืนยงได้แต่ถ้าหากว่าถ้าหากว่า
อ๋อ ครับ
ท่านที่ถามมาเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหผู้หญิงรู้สึก happy มากเลย แต่เราเองรู้สึกหืมฝืนใจลำบากใจทุกข์ทรมานใจ
อืม
กรณีนี้ก็คงต้องปรับต้องแก้ไขกันละ
ครับ
แต่ถ้ามีแค่เพียงแค่ความสงสัยเท่านั้นก็คงคลี่คลายไปได้ อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
อ่า
จะประตูไหนก็แล้วแต่ถ้าวันหลังทำตัวไม่น่ารัก ก็อาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งได้คล้ายๆกันละค่ะ
ครับ เอาละครับไปต่อที่คำถามจากโทรศัพท์นะครับวันนี้เป็นสายของคุณตา
สวัสดีค่ะ แฟนของหนูนี่ป่วยเป็นโรคเอดส์เมื่อสองปีที่แล้วอะค่ะ
อืมค่ะ
อืม
แต่ว่าตัวหนูเองเนี่ยไปตรวจเลือดเมื่อประมาณปลายปีที่ผ่านมา แต่ว่าไม่พบอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือคุณหมอว่าหนูไม่เป็น
ค่ะ
แต่ว่าทางญาติแฟนเนี่ยเขาจะรังเกียจหนูว่าหนูเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ทำงานอะไรอยู่ครับตอนนี้
คือว่ารับซักรีดอะค่ะ
อ๋อครับก็เป็นงานรับซักรีดนะฮะ
อืม ค่ะ แล้วมีผลกับหน้าที่การงานไหมคะ ตอนนี้รายได้ในการซักรีดหรือว่าลูกค้าเนี่ยยังยังคงเป็นไปได้ด้วยดีไหมคะ
ก็คือว่าที่เขามาซักคือเขาไม่รู้อะค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าเขารู้หนูก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่า ถ้าคุณตามั่นใจนะครับว่าตัวเองไม่ได้ป่วยเป็นโรค เอ่อ เอช ไอ วี อันเนี้ยดีใจได้เลย
ค่ะ
อืม
นะฮะไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจแต่เรื่องการยอมรับของคนอื่นจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมว่า
อือฮึ
เวลานะอาจจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะฮะ
ตรงนี้ค่ะส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของเวลาเลยนะคะ
อ่าคือสุดท้ายถ้าเขารู้จริงๆว่าเราไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าความรู้สึกก็คงจะดีขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การที่คุณตาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่บางครั้งมีความใกล้ชิดกับคนรอบข้างเนี่ย มันก็คงอดรู้สึกสะเทือนใจหรือว่าปรับตัวลำบากไม่ได้ในช่วงแรกนะคะ
อืม
อย่างที่คุณฮาร์ทได้พูดถึงเมื่อสักครู่อะค่ะ ระยะนี้เนี่ยอาจจะต้องลองดูว่า เอ๊ะ เราพอจะทนได้ไหม พอจะปรับตัวแล้วดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ได้รับการต้อนรับ ได้รับความรู้สึกดีๆจากคนรอบข้างมากขึ้นเรื่อยๆไหม หน้าที่การงานหรือว่าธุรกิจที่ทำอยู่ตรงนี้ค่ะ การซักรีดเนี่ย เอ่อ สิ่งที่คุณตาบอกว่าถ้าเขารู้มันคงจะแย่ลงบางครั้งอาจจะเป็นเพียงความระแวง เนื่องจากเราไม่สบายใจอยู่นะคะแต่ถ้าหากว่าเวลาผ่านไปหลายเดือนแล้ว
อืม
ทุกอย่างก็ยังคงที่เผลอๆรายได้มีเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ตรงนี้ก็อาจจะทำให้สบายใจขึ้นได้ เนื่องจากเราปรับตัวกับการรับรู้ปัญหาตรงนี้ แต่ถ้าคุณตามองว่าเอมันชักจะแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆค่ะ สบายใจอยู่นิดนึงตรงที่ว่างานของคุณตาเป็นงานที่ค่อนข้างอิสระ จะว่าไปแล้วอาชีพนี้เนี่ยการโยกย้ายการเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางขยับขยายที่อยู่เนี่ยอาจจะพอเป็นทางเลือกได้อยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าอัดอั้นมากอาจจะต้องมองหาทางออกอื่นๆ เพื่อที่ถ้าไปเริ่มต้นใหม่เพราะเรารู้ค่ะว่าร่างกายของเราแข็งแรง เราปลอดภัย
ค่ะ
และสิ่งแวดล้อมเราก็ไปผูกมิตรกันใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ตรงนี้ก็อาจจะดีขึ้น
อืม
อือฮึ
แล้วกับบรรดากลุ่มเพื่อนฝูงเก่าๆวันหลังถ้าเขาเห็นว่าเรายังแข็งแรง เขาก็จะไว้เนื้อเชื่อใจเรามากขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่คุณฮาร์ทได้พูดนะคะว่าเวลาเนี่ยทำให้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราเนี่ยปลอดโรค แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระวังนะคะว่าในครั้งต่อๆไปอนาคตเนี่ยคุณตาซึ่งซุ้มเสียงก็ยังดูเป็นคนไม่ใช่คนสูงวัยนักนะคะ เรื่องราวของโรคพอมารบกวนชีวิตเรานี่มันก็เดือดร้อนในหลาย ๆ รูปแบบ และอีกมุมหนึ่งคือต้องเรียนฝากไปยังคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะ
มีหลาย ๆ คนมีความทุกข์เพราะว่าภาพที่เป็นตราบาปจากสังคมที่มอบให้โดยที่เขาไม่ใช่คนผิด
อืม
หรือว่าแม้แต่ไม่ได้จะเจ็บป่วยเลย
ค่ะ
แต่เราก็เข้าใจเขาที่ทางนั้น
จริงๆ แม้เขาจะเป็นเอดส์จริง ๆ เขาก็ไม่ได้แพร่เชื้อหรือไม่ได้ น่า รังเกียจนะคะ นี่ยิ่งคุณตานี่ไม่เป็นอะไรด้วยซ้ำไปนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
ความกังวลจนเกินไปเนี่ยกลายเป็นว่าเรากำลังทำร้ายคนในสังคมเดียวกับเรา
อืม
คนที่เป็นคนดีคนหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ดูแลตัวเองนะคะคุณตาคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
โอเคนะครับครับไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะ
ครับนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คะ
สวัสดีครับสัปดาห์นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมออัมพรเป็นอย่างสูงนะครับที่มาร่วมกันติวรักเต็มร้อยนะครับแล้วเราก็มีของที่ระลึกมอบให้กับคุณหมออัมพรนะครับนั่นคือแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมโสมครับเอาละครับทิ้งท้ายคืนนี้นะครับด้วยวลีเด็ดๆนะฮะประโยคเด็ดๆจากดีเจอ้อยนภาพรไตรวิทย์วารีกุลนะครับถ้าเราหัดเพิ่มกำลังใจให้กับตัวเราเองเมื่อหัวใจดวงนี้แข็งแรงก็คงไม่มีเรื่องไหนใหญ่เกินที่หัวใจจะรับไม่ไหว แล้วลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่พฤหัสบดีหน้าจากชูรักชูรสสวัสดีครับ
อกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร